เดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
เออ
แม่ขวัญจ้า
ค่ะ
รายงานตัว สวัสดีค่ะ
สะใภ้ไหมสวีเดน
โมกค่ะสบายไหมสวีเดนมากินข้าวค่ะมื้อนี้
ให้แม่มานั่งข้างกล้อง
ซุปเห็ดค่ะ อันเก็บเองกินเองค่ะ <laughs> มาต้องเตรียม
เอาชาวบ้านมากินด้วยนี่สิ เอาชาวบ้านมากินด้วยนี่สิ
ซุปเห็ดซุปเห็ดกับไอออทำอะไรมา
หนูไม่ได้ทำอะไรทาปากมาอย่างเดียว
เอาเหรอ ถ้าผัก
มันกูเลย
ทาปากมาอย่างเดียว
เนี่ย
มันกูเลย
กับผักนี่ค่ะผักลืมผัวมันซื้ออัน วัดเน็ตคือได้บอก
เขานั่งคุยกันเดี๋ยวเขาหิวเขาก็คงเข้ามาบอก
ซื้ออย่าง อืม แพ้เด็กน้อยอืม
อืม
ให้หน่อยมันนั่งข้างกล้อง
อืม
อืม
ผักนี่เยอะแยะนี่ข้างบ้านหนู
ใช่ใช่เนี่ยเกิดสู้สวนค่ะทั่วไปเป็นวัชพืชนะคะแซ่บ เนี่ยแซ่บจนเอิ้นผักลืมผัวหมดละชีเบิง
ขี้ยา ถอนทิ้งเยอะแยะ ใครบอกเจ้าว่ากินได้เหรอป้าผม
เออ ถามนะ
อัน ก็มีกลุ่มใน Facebook แน่แล้วก็เบิ่งใน อัน อินเทอร์เน็ตหนังสือของสวีเดน
มาชิมไหม
ใช่ไหม
อืม
เป็นไงบ้างเออ
ว่าขวัญตายก่อนแล้วแหละ
ป้าขวัญถ้าแม่นเป็นอย่างป้าขวัญตายแล้ว มาฮอดเฮาดอก
อีหยังเนี่ย
หอมแต่ว่ามาตั้งหากเด้อเอาหากออกน้ำในก็ได้
กินเหม็นเหม็น
นั่น
มันเหมือนผักแว่นบ้างนะดูลักษณะ
คล้ายๆกันหอมหอมจริง
บ่กิน
กินได้ฝรั่งก็ใช้สลัด
เหม็นเขียว
กินมันแรงแล้ว
เหม็นเขียว
พากินเลย
หอมแซ่บ
มันปาก
เหมือนผักที่อยู่ในนาน่ะนะ
ผักแวน ผักแวนเนาะ
เหม็นเขียว
ย่าลูกหิวข้าว
ผักแวน ที่เป็น
เดี๋ยวมันอยู่มันเข้ามาไม่
การยาว
เออไม่ก็กินข้าวโรยเกลือ
ต้องไปสนใจ
อืม
เมื่อวานนะมันมาวันนั้นข้าวเหนียวมันก็มานั่งทอดไข่อะฝรั่งก็นั่งรอกิน
ข้าวเหนียวโรยเกลือ
ๆอืม
เพื่อนมันนะ
แซ่บจนว่าไม่ใส่ผงชูรสได้แล้ว
แซ่บอยู่
แม่นเจ
แม่น
แม่เป้งอยาก
แม่นตัวใส่แต่รสดี
หลายว่านั่นดิ
คว้าก่อนเลยแม่เป้งนี่
จะกินยังไงอ๋อ
ชิมแล้ว
มึงย่านเต
อืม
บอ
ทำไมมึงไปนู่นตั้งแต่เช้าเลยอ่ะ
แม่กูเนาะ
โอ้แม่อยากไป
แม่กูอยากไป
โอ้ ตื่นขึ้นมาเปล่าเลยจิมาพาไปฝุ่นแน่แบบนี้อืม
ไปนับเงินออกมาเลย
เนอะ
อยากได้รองเท้า
หวาน
นางบ้านอ่ะ
รองเท้าหมุนหมุน
หวาน
ใจ ลูกสาวแม่
รองเท้าสเก็ตบอร์ดนะ
ใครเข้ามา
นางไปเอาเงินเจ้าของมาเลย
อืม
นางพูดภาษาใช่ไหม
เมื่อวานไปกันแล้วทีนี้ ซื้อเสื้อผ้ามันซื้อเสื้อผ้าเยอะแล้วใช่ไหมล่ะทีนี้กูก็เลยไม่ซื้อรองเท้าให้มัน
อืม มีเลยส่วนอีก
มันก็เลย มันอยากได้
ก็พูดภาษาทั้งเรา
อืม
ไปเอาเงินเจ้าของมาป่ะนะ
พูดนึงตั้ง500
กระสร้างมันทำทาวเงินออกมาแม่กระจายที่เก้าล่ะ
เอาไม่แม่ก็เอาเพราะว่าดีแล้วเพราะว่านางจะได้อ๋อ
เหรอ สอนนาง เออดีว่ะออมึงอ่ะ
อืม
ก็มึง
แบบ
ซุปใส่ปลาลักแซ่บอยู่
อร่อยอยู่ป่ะ
ข้าวอยู่ปลาลัก ข้าวปลา เจอไหมเห็ดปะขวัญ
เหงื่อ
นี่เหรอ
กินกับอันนั่นน่ะเพชรย่างคักเลยน่ะ
พอเนี่ย
เห็ดอันนี้
เออ
เห็ดอีหยังระบาดนี่ เหมือนเห็ดนางฟ้านี่
กินไข่ด้วย
อ้าวเขาก็กินกับบอยเขากิน
เห็ดปวกฝรั่ง
พอได้ไม่เป็น
ออกมาแล้ว แป๊บ
ไข่มันเข้ามาเรียกก็ไม่เห็น
เรียกอีกดิเปลือกเพิ่งใช้มัน
หวาน
ทั้งสามคน
บ่แม่น บ่แม่นจ้ะ
กินข้าวไหมเด็กๆ
โจ้ตั้งแต่มีลูกนี่เล็กน้อยหลายเลยว่ะ
อืม
ถ้ามันเป็นเมื่อก่อนนี่ไล่หนีได้เนี่ย
เมื่อวาน เมื่อวานจะเอามาทิ้งไว้สักสองคน
อ๋อตั้งแต่มันพันท้องน่ะ
อืม
ไล่เด็กหนี
ตลาดมันก็ยังไล่มาจะมาเด้อ กูเงือดไหล
มันรู้แล้วแหละทีนี้ว่ามีลูกแล้วเป็นยังไง
โอ
รู้้ว่ามีลูกอะแต่ลูกตัวเองไม่ได้อยู่ไง
อืม โอ้โหมันยากวะเจ๊
กล้าเว้าพร้อมเด้เป็นกูนี่เป็นสะใภ้เขาเนี่ยกูบ่กล้าไล่หลานเขาหนีดอก
ได้ตัวเมื่อยเนาะ
เออลูกสาวสวัสดีค่ะ
เถอะ สวัสดีค่ะก่อน
กินข้าวกันไหม
สวัสดีค่ะ
กินข้าวไหมลูก
เอาไหมข้าวหมดเรือไหม
หิวข้าวไหม
Mamma, var är din telefon?
หลับด่า
Ja.
เดี๋ยว
ค่ะ
Vad ska du göra med den?
Jag ska göra. Ja.
Ta bort den sallad till mig också. Annars glömmer jag bort.
เอาใครนั่งโต๊ะนั้นอะ
Ta bort rädda.
หาป้า
ถามไปทั่วอยู่
ลอยหวานอยู่
ป้าเก่งแต่ว่าฉลาดค่ะ
เอา
อืมเพราะว่า
เขาบอกปึกคือเราเด้
เออ หนูจะเผ็ด
ชุดนั้นซื้อเองอ่ะ299น่ะ
นางซื้อเอง
ชุดละ50ไม่ใส่นะ
ชุด50ไม่ใช่
ป้ามัน
แต่ว่ามันคุ้มไงซื้อมาแล้วมันใส่ทุกวันอ่ะ7 วันอ่ะค่อยถอดครั้ง
มึงจะบอกกูเจ็บกูไม่อยากหัว
ใส่แค่7 วันก็คุ้มแล้ว300
เมื่อก่อนตอนไอ้ป่านมันยังเป็นเด็กเนาะเมื่อ5 ปีที่แล้วนะ มันชุดไหนมันชอบมันจะใส่แต่ชุดนั้นจนพี่ชูบอกว่า
อ่า
<laughs> บอกหลานสิว่าให้กูไปซักหน่อย <laughs> มันตื่นมามันก็หยิบมาใส่เลยอะ
อืม นี่แหละ
เอาแถมหยามานะ
กินตัวเป็นหัวเป็นควายมาอยู่สวีเดนนี่
อืม
ป้าไม่ทำงานเหรอวันเนี้ย
อืมไม่ทำจ้าทำ
หยุด 2 วันเหรอ
สามพุ่นแล้ว
เหงาเหงาป้าไม่อยู่
หนูหยุด4 วันเนี่ยอาทิตย์หน้า
อืม
กินเลย
คิดว่าพี่หยุดเยอะนะ3 วันเออเกือบ 4 วันนะ
หนูหยุด 4 วันเยอะกว่า
วันจันทร์ด้วยของพี่นะวันจันทร์แล้วก็นี่ศุกร์เสาร์อาทิตย์เลย
แซ่บปะกัน แซ่บปะ
สามมื้อ
ใช่ป่ะ
หนูเข้ากะดึก2 วันไงเขาก็เลยให้หยุดยาว
เออแม่น เออแม่น
ดี
ใช่พี่ก็เข้ากะดึก
หนูเข้าบ่ายโมงเลิก3 ทุ่ม เอ้ย ผิดวันอีกอาทิตย์หน้าน่ะ แล้วเขาก็ให้หนูหยุดแล้วก็เข้าใหม่น่ะมันเข้านาน8-9 ชั่วโมงไงพี่เขาก็เลย
ไม่เหมือนตามตารางเขานั่นแหละ
เขาจัดตามตารางคนที่เราไปทำแทนอ่ะ
เอานึกว่าจะไม่มีคนกินเยอะนะเนี่ยสาระเนี่ย เก็บมาเมื่อไหร่
หนูไม่ค่อยกินหรอกสาระแหน่มันมีอยู่ในตัว
กำลังขึ้น <laughs> โอ้คักเนาะ
สาระแหน่
ไม่เอากินไก่อร่อยนะ
อืม
แต่มันเผ็ดไงเนาะ
แต่ของป้าไม่เผ็ดมากนะ
กินอะไรได้มั่งเธอไข่เจียวไหม
ไม่เอากินได้ไหม
อันนี้ไม่เผ็ดมาก
กินมันไม่กินไม่ได้เลย
เผ็ดสุด
ซดน้ำ
เผ็ดมากอะอันนั่นอะ
ๆอันนี้บ่เผ็ดกะว่าเฮ็ดให้ข้าวหวานเอ้ยหมูหวานที่น้ำ
เผ็ดเหรอ มันจะกินเป็น
โอ้ยเผ็ดอันเมื่อนั้นกินตำส้มเผ็ดก็นี่อีกมันยังกินนะไม่เก๋ได้ป้าไม่ต้องห่วงมันเลยเลี้ยง
กินมันกิน
อืม
เผ็ดน่ะ
กิน
กินเก่งจนว่า
หึ
ส้มตำชอบมากเลย
เออไม่กินได้คือเฮาก็คนใหญ่อีกพุ่น
ยังว่าซุปมีเห็ดเผิงดอกหนึ่งขาลายดอกหนึ่ง
กูอยากเฮ็ด
ใส่ตัวอย่างว่าเห็ด
มีทุกอย่าง
ทำงานวัน5-6 ชั่วโมง7 ชั่วโมงไง75% ได้น้อย
อืมเหมือนกัน
มึงอะไรเหรอ
อืม ปีที่แล้วยังได้80%
แล้ว
ใคร
หนูได้ 80%ปีที่แล้ว
อ๋อ ปีที่แล้วเนาะ
อ๋อมึงทำตรงทางเข้าทางขึ้นไปโรงพยาบาลนี่ใช่ไหม
อืมซุนปักเก็น บีได้งานเยอะไหมล่ะบี
ซื้ออย่างมั้งน่ะ
ได้75%เหมือนกัน
อืม
แต่บีมันไม่ทำกลางคืนนะหนูทำกลางคืน
เราได้กัน อืม แต่กลางคืนจะได้หยุดเยอะ
เก่งเนาะทำกลางคืนอ่ะ
อืม
มันเป็นตารางไง
เก่ง
ไฟบังคับ
อิ่มและติป้อง
เอาน้ำก่อน ติดคอ
น้ำมันแซ่บๆน้ำต้มนะ
อืมไปชิมแล้ว ซื้อมาสองมือนึงก็เป็นนั่น สับปะรดไหม
หวาน
ก็ได้สิมาหา
ทำปลาดุก
มีข้าวเปล่า
ทำปลาดุกล้าเดี๋ยวมาให้กิน
เอ้ย
ทำอะไรนะ
ดุกละ
เป็นยังไงอ่ะ
คืออะไรวะ
คือมันรวมกันใช่ไหมป้าขวัญ
เขาเรียกปลาดุกอะไรนะเขาเรียกภาษาปลาดุกทางใต้
ใช่ใช่เห็ดรวมไง
เห็ดรวม
ทำเป็นแกงเหรอ เป็นป่นเป็นแกงแล้วก็มาค่ายไปเลย
ชุดแรกเนี่ย
ใส่เกลือ
ชุดแรกที่เก็บได้ต้ม
ใส่น้ำตาลแล้วก็
อืม
กินกับแจ่ว
ตากแดด เหมือนปลาทู
ปลาดุกตากแห้งนะ
เขาเรียกปลาดุกล้าที่บ้าน
ตั้งแต่วันนั้นเข้าป่าอีกหยิบบ้างยัง
โนรับมา
เมื่อวานเพิ่งไปมา
เข้าไปแล้ว อ๋อ
เมื่อวานเพิ่งเก็บสดๆเลยเนี่ย
เอาอย่าเอา
เก็บแล้วก็ต้มไว้แล้วก็มาซุปวันนี้ จะจันแม่งเอาไปกิน
เห็ดไม่ขึ้นเหรอเห็ดเหลืองขึ้นไหมป้า
เห็ดเหลืองขึ้น มีอยู่นะเห็ดเหลืองนี่
วันนั้นไปเห็นเห็ดเหลือง
แต่ยังไม่โต
อันนี้เห็ดอะไรนี่
มีเห็ด นางรมป่า
แม่นผู้ใดอีกคนหนึ่งหนูร้านหนูใช่ไหม
เอ็มมาเลย
แล้วนางมีหมู่เบาภาษาเดียวกันนางก็อยู่ได้
เอาดีนะเขาสอนหนูว่านี่ให้นับเลขเนี่ย
อืม
เห็ดนางรมป่าเห็ดปวกฝรั่ง เห็ดอัน มันเห็ดละโงก
พี่โลก
พี่
แต่มัน
บ้านเรา
ขวัญเราดูในรูปนะบางที
หัวเขียวเขียวน่ายรู้
รู้ใช่ไหมเราดูในรูปบางทีมันไม่เหมือนกันเลย
รู้ บ้าเหรอ
แกโพสห้องเห็ดเรียบร้อยอันนี้กินได้ไหมอันนี้กินได้ไหม
ถามด้วย
ถาม
แล้วก็ศึกษาด้วย
มึงญาติดิมึงไปว่ากินอ่ะ
เห็น
กินอยู่มันคาวไม่ชอบ
ปลารับ
ตามจริงไม่ต้องใส่ปลานะซุปแต่เห็ด
เฮ็ดมันน้อยไง
ใส่ ใส่ปลาเนื้อขาวมันอร่อย
เห็ดมันหน่อยแล้ว
อันนี้มันคาว
เอ้ยก็ใส่ทูน่าเนาะ
อืม
ร้อนไม่อย่างแค่นั้นอ่ะ ไม่ต้องห่วง กินกินไปเถอะ ช่วยหน่อยจม
ได้ยินไหม
กูเงิน
มึงถามกูทำไมนี่กูไม่กินกูอยู่เฉยๆละ
กินกินไปเลย
หาเรื่อง
อยู่เฉยๆมึงมันเสือกถามกูอีห่า
โดนเลย
ให้กูโดนด่า
เอามันก็ต้องมีเรื่องให้เว้าแน่ละเว้ย
อืม
กูก็แค่ต้อเติมขึ้นมาซื่อ
ไง ได้
ๆอย่างน้อยก็
สั่งกระแสเขาเจ้
เอออย่างน้อยกูก็ต่อให้น้อยๆนั่นเมื่อวานมันซื้อสุดอีหยังล่ะเฮ้อ
อืม
ซื้อสุดให้ลูกอ่ะ
ใคร อีนี่ซื้อหมดเยอะแยะซื้อถุงใหญ่กว่าเพื่อน
อืม มันซื้อแบบไหนซื้อให้เด็กน้อยน่ะมันคือว่าฝาก
กูไม่ดูของเด็กเด็กในท้องอะกูไม่ดู
อืมมันไม่ให้เบิ้งดิ
บอ
โอ้ยหาฝัดมึงเอ้ยมึงสร้างของมันไปนำเนาะพวกมึงสร้างของมันไปนำก็ทิ้งมันไว้อยู่พูดในผัวมันไปหับ
บอกูได้เดินตามหลังไปใครไปมัน
ไปใครไปมัน
อืมมึงมาหอดรถแล้วมึงก็สร้างมาทิ้งมันไว้นั่น
มึงก็อยากรู้
กูอยากรู้เรื่องลูกมัน
ให้มันเอาไว้ในบ้านมันเกิดแล้วคลอดแล้วไม่ต้องให้ใครดูหรอกว่าหญิงมึงชาย
แม่ไม่ต้องมาเลยพวกเขาไหนมันเออ
บอมา
มันห่วงหลายอ่ะ
ห่วง เก็บไว้น่าเหลือไว้ดูคนเดียวลูกมึงอ่ะ
เออมึงดูกันเบิ้งกันสองคน
บอกอยู่จะบอกก่อนวันที่19อยู่
เฮ้ยมึงอยากหูตอนนี้นะ
<laughs> ผู้หญิงอะ
จริงเหรอ
บ่เสียให้มันตัวผัวมันซื้อ
เห็นไหมล่ะ
พอเขาบอกว่ามึงไม่เชื่ออีห่า
หนูบอกแกตั้งหลายรอบแล้วแกด่าหนูตลอด
ก็กูเล่นไว้500กับแฟนกูเนาะ
อ๋อ
ถ้าบอกผู้ชายน่ะแกถึงจะ
ไม่บอกผู้ชาย
ไม่ด่าหนู
เหรอ
ไอ้เสื้อน่ะ แบรนด์มันเป็นแบรนด์ไอ้นี้แบรนด์วงมันชอบ
อื
แต่ลูกนะใส่ไม่ได้หรอกถ้าซื้อน่ะมันเล็กเกินไปน่ะงานออกกระบูน่ะ
ม อืม
ถ้ามาเบบีมันกำลังใส่ได้
ศูนย์ถึงเท่าไหร่นะห้าหนูว่าอันนั้นน่ะมันเล็กไปนะพี่
0 ถึง 6 เดี๋ยวรอดูตอนคลอดก่อนว่าลูกเราจะไอ้ไหม
เหรอ หมูหวานคลอด2 โล 6ยังใส่เสื้อตัวนั้นไม่ได้เลยนะ
คอยเบิ้งคอยเบิ้งคือบ่ได้กับสร้างแต่มันชอบไง
มันเป็นเสื้อที่ว่าตัดไม่ได้มาตรฐานอ่ะ
ดีจัง มีเยินชอบเด็กผู้หญิงหมี
มีชอบชอบมาก
เสือกได้ลูกซ้าย
เสียหาอะไร
เอาเขาบอกผู้หญิงมึงอย่าไปผู้ชายอีก
ถ้าแน่แกด่าหนูตลอดแล้วแกก็ถามตลอด
คือไม่เชื่อ
บ่เสีย
กูก็คิดว่าเป็นผู้ชายเหมือนกัน
ต้องยอมรับแล้วล่ะเสียตังค์แล้วล่ะ500น่ะ
ไม่ยอมเสีย
อืม
เป็นบ้า
กูจะต้องชนะให้ได้
อีหามก็ตัด กิมลูกเขาไปใส่ไปหำ
กินอะไรกิน ว่าจะทำไอ้นี่นะอาหารฝรั่ง ทำพะแนงไก่แล้วก็ทอดปอเปี๊ยะ
อาหารฝรั่งตรงไหนวะ
อาหารฝรั่ง
พะแนงไก่ไม่ต้องมาสองคนกินหมดเกลี้ยงแล้วผัวอีนิ่มกับผัว
เออบอกอันนั้นก็เครื่องหมอแล้ว
กิ๊กอีน้อยกิ๊กอีน้อย
เออ
อืมอืมแบบนั้น
สองคนนั่นก็เบิดแล้วคนอื่นไม่ได้กิน
เออ แล้วก็
เอาข้าวโรยเกลือไหมลูก
ว่าจะอาหาร
มีข้าวเหนียวถามดู
สั่งแม่ซื้อแหนมมาให้จากเมืองไทย
บอนางอันนี้มูถือใจ
แหนมเซเว่น กับแกมข้าวทอดยำแหนมแล้วก็ส้มตำข้าวเหนียวอบปีกไก่
กูบ่มาหรอก
มึงคือขยัน
แค่นี้แหละ
อีทองใกล้คลอดแล้ว ไม่ใช่มันก็ออกก่อนเนาะ
ไม่หรอก ไม่รู้
หมอบอกวันไหน
27
จริงฮะ
อืมแต่หมอบอกนะมันไม่ตรงหรอกหนูว่ามันจะต้องหน้าเจ็ดหลังเจ็ด
ไม่ก่อนก็หน้า หมอนัดพี่วันที่18มันเลยออกวันที่21
จะกินตั้งเยอะเนาะเอาน้ำเทมาให้พี่หน่อย
เหรอ
ออกหลัง2 วัน 3 วัน
หมูหวานน่ะอยู่ เด็กมันเท่าไหร่นะ40 สัปดาห์เหรอ
แรกๆกูท่องเดียว
39 40
เออ
นึงกูลืม
หมูหวานอยู่เลยมาอาทิตย์กว่าน่ะ
อืม
มันจะหน้ามันจะหน้าเจ็ดหลังเจ็ด
ก็หมอก็บอกอยู่บางคนก็เลยหนึ่งตอนบางคนก็เลย1 อาทิตย์บางคนก็มาก่อน1 อาทิตย์
อืม
แซ่บนะผัก
ไม่มีใครกินกับเจ้าค่อยชิมอย่างเดียว มันสาบสาบ
ป้าเป็นคนกินผักไงป้าก็เลยกินได้ทุกอย่าง
กินมันแรง
แซ่บจน
แต่มันลักษณะมันผักแว่นจริงนะ
อืม
ถ้าผักอยู่บ้านเขาก็ยังบ่กินเนาะมาผักที่นี่กูจะกินเป็นเดี๋ยวสูเบิ่งบ่กล้ากินนะ
บอบอกกินไม่ต้องกินหรอก มึงปั่นน้ำกินไหมล่ะเดี๋ยวนี้
ปั่นอยู่
แม่ฟัง
ก็ใส่สับปะรดใส่แครอท
เออ celery ด้วยนะ
เซลลารี่เป็นจังไหนล่ะลืมอีกละ
อีหยังคือซาลารี่อะ
ก็เป็นไอ้นั่นไงตั้งโอ
นั่นนั่น
สลารี่ตั้งโออ่ะ
ไง ตั้งโอไงตั้งโอต้นง่ายๆน่ะ
กินแมงก็ไปด้วยอีป่า
อ๋อ
ขึ้นชายเอาเสริมโปรตีน
มันไม่ใช่ต้นอันนั้นนะ
ไม่ใช่ตัวที่พี่ซื้อนะ
บอ
ซื้อพีช
ที่หนูเอาใส่ต้มจืดอ่ะ
ใช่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 คนละอัน
เออ
เอาก็ถามเขาเนาะ
สลารี่ที่เขาใส่ยำน่ะ
อืม
กูก็บ่เคยซื้อผักมึงเข้าใจบ่
แกไปซื้อผักร้านแขกที่ว่าเหมือนผักชียาวๆที่ว่าแขกมันชอบกินอ่ะ
อ๋อ
ไม่เคย
ซื้อบ่เป็นบ่ฮู้จักค่ะ
แม่นเหม็นผักอันนั้นนะขนาดหนูเป็นคนกินผักหนูยัง
เหม็นกลิ่นแรงมาก
โอ้ปานนั้นกูก็กินได้เนาะสู
กินไม่ได้ เออปัดแกบอกว่าพี่มัดเจ้าเก่งนะขนาดหนูเป็นคนกินผักหนู
ผักลืมผัว แซ่บจนลืมผัว
เพราะถ้ากูฮู้ว่า
กิน
ดอกมัน
กินพิษแล้วกูเห็นสิละอ๋อ
ขาว
กูย่างสากกูขนคิงลุกเลยกูเป็นคนว่ากินผักนะสูผักทั้งเหม็นทั้งเขียวอ่ะหนูนึกออกไหม
ใช่
อืม
อืม
เราก็ใส่แบบไม่ได้ใส่น้อยๆเนี่ยใส่กินอันนั้นโอ้
เสียงดังมากเลยมึงอ่ะ
แล้วกูก็หูบางทีกูหูอื้อ
หูดวก หูหนวก
บางทีก็หูอื้อไงถึงได้ไปเช็คสองรอบแล้ว
เช็คหู
เมื่อนั้นก็ไปด้าหมอเออ
เช็คหีด้วย
พูดจาหยาบคายอ่ะ
โอ้ยเช็คจิ๋มด้วย
อืม
กูประกล้าด่าออกเสียง กูกล้าแค่เบิ่งลิปซิง
อิ่มแล้วแบบนี้
อิ่มแล้ว
ด่าป้าขวัญ
อิ่มก็บ่นหิวก็บ่น
เออ
ถูก
หิวกระโทรไปด่ากู
อืม
เมื่อไหร่
โทรไปหาเฮาเฮาบ่รับ
ก็เลยโทรไปด่าไอ้มัด
ปันกูถ้าเป็นกูย่างไม่ได้กูย่างมาก้อนแล้วให้อาการเป็นคนถือ แล้วกูย่างไม่ไหว เจ็บสวง เจ็บแฮง
โทรไปหาป้าขวัญป้าขวัญไม่รับมันโทรไปหาไปด่าไอ้มัดแทนทีนี้ด่าไม่ทันจบมันวางอีกป้าขวัญโทรมา
ป้าประวันโทรเข้า
อืม
ไปจอดคอยกูอยู่หน้าบ้านไอ้นิ่มพุ่นน่ะ บอกกันว่าเนี่ย กูมาป้าถังขยะอันนี้
อืม
โอ้ย
ก็ถังขยะทั้งล่างเนาะ
เพราะว่ากูเห็นรถป้ามาแล้วไงแล้วป้าไม่โผล่มาสักทีกูคิดว่าต้องป้าต้องจอดอยู่นั่นล่ะ
อืม ต้องจอดอยู่นั้น
มาหายถังขยะซ้ายมันหาย
ไปเที่ยวยามแรกสนุกไหมพี่การ
หืม
ไปเที่ยวยามแรกสนุกไหม
ถามมันติล่ะ
อืม
เขาคุยดีไหม
ก็โอเคนะ
ไปทำอะไร
เหรอ
ใช่
เอาป้า
ไปคนที่อยู่ยามแรกอ่ะ
ปิด
ติดยัง
ปิด
เดี๋ยวสิป้า
จ้า แค่นี้นะจ้าวิดีโอนี้สวัสดีค่ะ
มันยาวเกินไปไง
อืม